มาใช้สิทธิ์
ต้องเห็นชอบกับไม่เห็นชอบสีเหลืองค่ะ ชมพูเลือกพรรคสีเขียวเลือกสส ผอ.บอกตะเพนด้วย ค่ะ ค่ะ เห็นชอบกับไม่เห็นชอบต้องสีเหลืองค่ะ โอ้ย
ยุคนี้นะครับถือว่าโอ้โหดูเดือด ดูเดือดหมายถึงการแข่งขัน ที่จะเอาชนะซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็ เข้าข้างเป็นประชาธิปไตยหมด มองดูแล้วชาวบ้านก็เลยได้เปรียบ ถือว่าได้เปรียบนะ <laughs> เพราะว่าบางครั้ง มันก็ ให้แง่คิด ให้ส่วนที่เราจะต้องศึกษา เพราะว่าการเลือกสสแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ย มันดูเดือดจริงๆ แต่ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดูเดือดที่สุด ในรอบที่ผมเป็นนักข่าวมานะครับ ก็เลยถือโอกาสนี้ฝากไว้ว่าการเลือกการแข่งขันกัน ผลประโยชน์มันตกอยู่ที่ใคร เรามองการไกล เราจะได้เปรียบ นะครับ ก็ฝากให้น้องๆผู้สื่อข่าวทุกท่าน มองว่า คนของเราคนของเขา คนของแกคนของมึงคนของกูเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ นะครับ
แล้วปีนี้เป็นปีแรกเลยที่มีใบให้ลงประชามตินะครับ รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกว่ามันยุ่งยังไงไม่รู้นะครับ ผมบอกว่ามันยุ่ง นิดหน่อย เพราะ มัน ไม่เสมอภาคว่างั้นเถอะ ถ้าเดินไปเดินมามันก็ได้อยู่ แต่คนตัดสินใจมันจะยุ่ง ครับจะยุ่ง
ฝากเชิญชวนคนรุ่นใหม่ไปใช้สิทธิ์นะครับ
ก็ขอเชิญชวนนะครับคนรุ่นใหม่ใช้สิทธิ์ใช้เอกสิทธิ์ของตัวเอง มองอนาคตไปถึงลูกหลานของเราที่จะเกิดมาในอนาคต ประชาธิปไตยมันเกิดได้ขึ้นได้นะครับ ถ้าหากว่าเราร่วมแรงร่วมใจกัน แต่เป็นประชาธิปไตยแบบไหน เราต้องให้มองให้ชัดเจนนะครับฝากนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ